อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยบอกเลขาเนาะเลขาข้างบ้านนี่น้องนี่ เมื่อวานนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวันว่าสันอันบอกเขาก็ได้เบิ้งย้ายสิให้เบิ้งเขาต้มปลามาส่ง โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะชีวิตครีเอเตอร์นี่ กับข้าวก็มีอยู่เต็มบ้านค่ะแต่ว่าไม่มีเวลาทำเนาะครีเอเตอร์ค่ะครีเอเตอร์เนี่ยทั้งทำงานไปด้วยเนาะ อันนี้ก็คือต้มปลานิลเด้อยายว่าสันเขาเอามาให้เนาะน้องสางบ้านเขามาให้อันนี้ก็คือต้มปลานิลนะยายรีบกินซะว่าสันร่างกายมันจะผอมพะนะมื้อวานบ่ได้กินอีหลีค่ะมื้อวานนี่ค่อยกินขนมปังค่ะยายกินขนมปังค่ะพี่น้อง แล้วก็กินส้มกินหยังไปบัดโธ่ คันบ่งามข้าวนี่ก็คือสิบ่งามอีกดอกข่อยก็ได้ก็สิงามคักอยู่ พี่น้องเพื่อนๆวันนี้เรามากินอาหารกินข้าวกับครีเอเตอร์ด้วยค่ะครีเอเตอร์ค่ะ เมื่อวานนี้ครีเอเตอร์ไม่ได้กินข้าวทั้งวันนะคะทุกคนเป็นแต่ที่ตูนคอยบัว วันนี้เป็นวันหยุดนะคะเมื่อวานนี้เป็นวันแดงค่ะ ก็เลยอยู่บ้านค่ะไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยค่ะชีวิตครีเอเตอร์เมื่อนี้ก็เพิ่งได้กินนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือผัดเผ็ดปลาดุกนะคะสั่งเขามาค่ะแต่ว่าสั่งตั้งแต่วันจันทร์ของถึงมาวันนี้พ่อไม่ได้ไปเอาค่ะเขามาฝากไว้ค่ะ บัดนี้เขานี่ก็ อธินันทนาการจากเลขาหรือน้องข้างบ้านนะคะเอาใส่ถุงมาให้ค่ะ เขาก็เลยบอกว่า กินซะยายก่อนที่จะไม่ได้กินพะนะโอ้ยเนาะ มูเจ้าก็ได้เฮ็ดบาปข่อยหลายเบ้าบาปข่อยหลาย อยู่เมืองนอกค่ะอยู่เมืองนอกนี่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำกินนี่ เราจะไม่ได้กินเลยค่ะถามว่ามีกับข้าวบ่เต็มตู้ค่ะ เต็มตู้นะคะเต็มตู้เต็มตู้เต็มตู้ แต่ว่าไม่มีเวลาทำกินค่ะทุกคน บัดนี้ย้ายสีผ้าไปเมืองอีหยังละค่ะนี่เดี๋ยวนะคะอันนี้ก็ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะอาหารตามสั่งค่ะอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเด้อไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้มปลานิลนะคะ ต้มปลานิลจากน้องข้างบ้านนะคะเลขาข้างบ้านเขาต้มมาให้ค่ะ เขาบอกว่าต้มปลาหนึ่งตัวแล้วก็แบ่งไว้ให้ยายด้วยพะนะแล้วก็ต้มไข่มานั่งค่ะนี่ ต้มปลานิลใส่มะขามนะยายพะนะ นี่ แวะมาเอาหน่อยเด้อว่าสั่น บ่ได้ไปเอาค่ะจนเขามาส่งมื้อเช้านี่ค่ะนี่ ยันข่อยอึดเขาอึดน้ำขี้เอเตอร์ ขี้เอเตอร์บ่มีเวลาพี่น้องจ้า ไม่มีเวลาเลยค่ะ เข้าใจเนาะค่ะเนาะว่าเขาสร้างหนังอันเรื่องหนึ่ง2 ปี3 ปี นี่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกค่ะแต่ว่า <laughs> ใจมันมักม่วนซื่อๆมันก็เลยม่วนนำหมู่มันก็เลยเพลินไป มาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆค่ะ ผู้ใดอยากได้ไปเป็นสู่เป็นแฟนเป็นอัน ที่ปรึกษาหรือเป็นอีหยังกะให้คิดจักหน่อยด้วยค่ะยาย Yupin นี่เป็นคน ขี้เกียจสักหน่อยหนึ่งก็ต้องทำกับข้าวให้ยายกินเป็นนะคะ แซ่บๆวันหยุดค่ะ